ครับ ก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้ ใบกลับมาเหมือนเดิมละเนี่ย แข็งเหมือนเดิมละ ไม่ได้มีความ เหี่ยวความเฉาหรือว่าอะไรเลย แต่ว่าการที่มันเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่า มันคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของพืชอวบน้ำที่ไม่อยากที่จะสูญเสียน้ำ ฟักทองอ่ะเป็นพืชอวบน้ำ ที่ชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขัง เวลามันโดนแดดจัดๆก็สามารถปรับตัวได้โดยการทำให้ใบเหี่ยวมันเมื่อกี้นี่แหละ มันจะทำเหมือนแบบใบเหี่ยวไปเลย แต่จริงๆก็คือมันลดการคายน้ำเฉยๆ เมื่อ มันแสงแดดที่มันรุนแรงมันผ่านไป มันก็จะดึงน้ำมาจากราก แล้วก็เอามาเลี้ยง ใบมันเหมือนเดิม เลี้ยงทุกส่วนในร่างในในลำต้นของมันเหมือนเดิม และก็เติบโตได้ต่อไป คือแบบอันนี้มันเป็นอะไรที่มันดีแล้วมันก็น่าทึ่งใน ในพืชตระกูลนี้มากเลย เดี๋ยวผมจะย้อนภาพกลับไปให้ดูเนาะตอน สิบสามนาฬิกาแล้วก็ สิบสี่นาฬิกาคือแบบ เหี่ยวมาก จนไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมันเหี่ยวขนาดนี้เหรอเดี๋ยวผมทำช่องเล็กๆไว้ให้ คือแบบ ถ้าลองจะเหี่ยวขนาดนี้นะมันมันมันเกินละเกินพอดีละ ก็เลยแบบเออ นี่แหละครับมันเป็นการปรับตัวมันเป็นการเอาตัวรอดเนาะ